ห้าสิบห้า คำคม ปลุกพลังสร้างความสำเร็จ อุปสรรคของชีวิตที่ดีกว่า คือชีวิตที่คิดว่าดีอยู่แล้ว คุณไม่มีวันรู้ว่าคุณจะบินได้สูงแค่ไหน จนกว่าคุณจะกางปีกออกไปแล้วกระพือมันให้สุดแรง วิธีการทำนายอนาคตที่แม่นที่สุดคือการสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง หนทางสู่ความลำบากนั้นแสนสบาย แต่หนทางสู่ความสบายนั้นแสนลำบาก รวยเร็วเป็นไปได้ แต่รวยง่ายๆนั้นไม่มี ต้นทุนชีวิตที่น้อยไม่ใช่ปัญหา ความพยายามที่น้อยต่างหากคือปัญหาที่แท้จริง จนเงินได้แต่อย่าจนปัญญา จนเวลาได้แต่อย่าจนความพยายาม ความสำเร็จกับความล้มเหลวเป็นของคู่กัน ถ้าหากอยากได้ฝนจงอย่าปฏิเสธเสียงฟ้าร้อง น้ำมันที่ไม่ร้อนทอดอะไรก็ไม่สุก ความพยายามที่ไม่สุดทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ขยันผิดที่สิบปียังไงก็ไม่รวย ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว เดินผิดทิศความพยายามแทบจะสูญเปล่า โรงเรียนจะสอนให้เราได้บทเรียนก่อน แล้วจึงไปเจอบททดสอบ แต่ชีวิตจริงเราจะเจอบททดสอบก่อน แล้วเราถึงจะได้บทเรียน คนทั่วไปคิดว่าการเรียนนั้นจบในมหาวิทยาลัย แต่เศรษฐีนั้นเรียนรู้ตลอดชีวิต คนเก่งเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง แต่คนฉลาดเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จ ถ้าไม่อดทนจนสำเร็จ ก็ต้องอดทนกับชีวิตที่ไม่สำเร็จอยู่ดี การคิดบวกไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่การคิดบวกสามารถทำให้เราเดินท่ามกลางปัญหาโดยที่ไม่มีปัญหา อย่าให้น้ำลายราคาถูกมาทำลายความฝันราคาแพง ใครไม่ให้โอกาสเราไม่น่าเศร้าเท่าเราไม่ให้โอกาสตัวเอง คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยไม่ใช่คนสำเร็จ แต่คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยคือคนที่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลยต่างหาก ปัญหาคือสิ่งที่แยกระหว่างคนธรรมดาและคนสำเร็จออกจากกัน
ท้อเป็นเพียงถ่าน ถ่านจึงเป็นเพชร
หลายคนฝันอยากจะประสบความสำเร็จอย่างสวยหรู ในขณะที่บางคนกำลังลงมือทำ ไม่มีมีดเล่มไหนที่ตั้งใจลับแล้วจะไม่คม ไม่มีคนคนไหนที่ตั้งใจพัฒนาตัวเองแล้วจะพัฒนาไม่ได้ อุปสรรคจะชัดเจนเมื่อคุณละสายตาจากเป้าหมาย จงนับทุกอย่างที่ทำเป็นหนึ่งขั้นของความสำเร็จ ไม่มีการลงมือทำครั้งไหนที่สูญเปล่า อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์ ความสุขไม่ควรอยู่ที่ปลายทางของความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่ความสุขควรจะอยู่ระหว่างทางสู่ความสำเร็จด้วย จงอย่านำวันแรกของคุณไปเทียบกับวันที่หนึ่งร้อยของคนที่ประสบความสำเร็จ การไม่ตัดสินใจที่จะสำเร็จคือการตัดสินใจที่จะอยู่กับที่ อายุเป็นเพียงตัวเลขที่บอกว่าคุณอยู่บนโลกใบนี้มากี่ปี ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะสำเร็จมากหรือน้อยขนาดไหน เชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่ และเชื่อยากก็ไม่ได้แปลว่าฉลาดเสมอไป ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จ ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จต่างหาก ความพร้อมไม่เคยเกิดจากการที่เรารอ แต่ความพร้อมจะเกิดขึ้นจากการที่เราตั้งใจให้เกิด ในโลกยุคปัจจุบัน ผู้คนมากมายมีชีวิตที่ดูดี แต่เชื่อเถอะ คุณต้องการชีวิตที่ดีจริงๆ ไม่ใช่ชีวิตที่แค่ดูดี ความสำเร็จต้องการเวลา เด็กหนึ่งคนไม่สามารถเกิดมาจากการที่ผู้หญิงเก้าคนอุ้มท้องคนละหนึ่งเดือนได้ อย่าใช้แค่เงินหรือตำแหน่งในการวัดความสำเร็จ เพราะชีวิตมันมีหลากหลายมิติมากกว่านั้น ให้เวลากับสิ่งไหน สิ่งนั้นจะเติบโต หากให้เวลาคิดถึงความสำเร็จ ความสำเร็จก็จะเติบโตเช่นกัน มนุษย์จะมองเห็นสิ่งที่เขามองหาเสมอ หากหาข้ออ้างจะเจอข้ออ้าง หากมองหาคำตอบจะเจอคำตอบ คนที่กล้าไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่คนที่กล้าคือคนที่ทำทั้งๆที่กลัวต่างหาก อยากเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตต้องเริ่มที่เปลี่ยนความคิดก่อน เพราะความคิดกำหนดการกระทำ และการกระทำก็จะกำหนดผลลัพธ์ แรงบันดาลใจคือสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างเริ่มต้น แต่คุณจะไปถึงเป้าหมายได้ด้วยการมีวินัย คนอ่อนแอให้อภัยคนอื่นไม่เป็น การให้อภัยคนอื่นเป็นลักษณะของคนเข้มแข็งเท่านั้น ถ้าต้องการในสิ่งที่ไม่เคยมี ก็ต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ถ้าความสำเร็จปลุกคุณให้ขยันไม่ได้ ไม่นานความลำบากจะปลุกให้คุณขยันแทน ทุกความสำเร็จมีป้ายราคา อยากสำเร็จมากก็ต้องยินดีที่จะจ่ายราคามากขึ้น คุณไม่รู้หรอกว่าคุณอยู่ใกล้ความสำเร็จมากขนาดไหนในวันที่คุณคิดจะล้มเลิก งานที่น่ากลัวไม่ใช่งานที่หนัก แต่คืองานที่ไร้อนาคตที่เราต้องการ ผู้คนส่วนใหญ่ชอบแสดงความคิดเห็น แต่คนที่ต้องแสดงความรับผิดชอบคือตัวเราเอง เฒ่าแก่ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นตอนแก่ การพิจารณาผู้อื่นเป็นบ่อเกิดของความล้มเหลว การพิจารณาตัวเองเป็นบ่อเกิดของความสำเร็จ การเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดีไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราแย่ และการเห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้แปลว่าชีวิตเราไม่มีความสุข คุณจะเป็นยังไงในอนาคตก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนที่คุณคบและสื่อที่คุณเสพในปัจจุบัน การมีวินัยไม่ได้หมายถึงการที่ไม่มีอิสรภาพ ตรงกันข้าม การมีวินัยจะทำให้เรามีอิสรภาพ จงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนอย่างที่เราอยากได้รับการปฏิบัติ การเกิดมาจนนั้นเป็นเรื่องของโชคชะตา แต่ถ้าก่อนตายแล้วยังจนเป็นเรื่องของการกระทำของตัวเอง คนที่คาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ แต่ยังใช้พฤติกรรมเดิมๆ คือคนวิกลจริต ถ้าเราตัดคำว่าไม่ถนัด ไม่เท่ ไม่ชอบ ออกไป เราจะเห็นโอกาสดีๆในชีวิตอีกมากมาย